เมื่อมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นนะคะ คุณผู้หญิงและสามีจะต้องไปฝากครรภ์ค่ะ แนะนำว่าดีที่สุดก็ไปฝากครรภ์ทันทีนะคะ เพื่อที่คุณหมอคุณพยาบาลเนี่ยจะได้ประเมินภาวะเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นร่วมกับการตั้งครรภ์ เช่นพวกโรคประจำตัวต่างๆ หรือภาวะแทรกซ้อนที่จะเกิดขึ้น ยิ่งไปฝากครรภ์เร็วเท่าไหร่ก็จะยิ่งประเมินได้เร็วเท่านั้น แต่ถ้าเรายังไม่มีเวลานะคะในการฝากครรภ์ทันทีที่รู้ว่าตั้งครรภ์ก็แนะนำว่าควรจะไปฝากก่อนอายุครรภ์ สิบสอง สัปดาห์ ยิ่งการตรวจเลือดเข้าคู่ครรภ์กันนะคะ กับคุณสามีเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะจะช่วยเรื่องของการตรวจคัดกรองโรคเลือดจางทาลัสซีเมีย ที่อาจจะถ่ายทอดไปหาลูกได้ ถ้าคุณพ่อเป็นพาหะ คุณแม่เป็นพาหะโรคเลือดจางทาลัสซีเมีย ลูก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสที่จะเป็นโรคทาลัสซีเมียนั่นเองค่ะ นอกจากสิ่งที่เราจะได้คัดกรองนะคะ โรคที่จะอาจจะมีร่วมกับการตั้งครรภ์แล้วนะ อาจจะเป็นเรื่องของยาที่ได้รับนะคะ พวกโฟลิกหรือยาบำรุงครรภ์ หรือใครมีปัญหาเรื่องของซีดอาจจะต้องได้รับยาบำรุงเลือดเพิ่ม อันนี้คุณหมอพยาบาลจะเป็นคนตรวจวินิจ วินิจฉัยแล้วก็จ่ายยาให้อีกทีนึงนะคะ นอกจากนั้นก็เป็นการอัลตราซาวด์ครั้งแรก คุณหมอจะอัลตราซาวด์ดูซิตั้งครรภ์ท้องนอกมดลูกไหมอ่า หรือว่าตั้งครรภ์ท้องลมอะไรไหม คุณหมอจะเป็นคนอัลตราซาวด์ให้ แล้วก็เรื่องของการเจาะเลือดคัดกรองดาวน์ซินโดรมด้วย ทุกวันนี้เขาตรวจนะคะในทุกอายุครรภ์ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยใครที่มีความเสี่ยงถึงจะได้ตรวจเลือดคัดกรองนะคะ ความเสี่ยงเช่น คุณแม่ตั้งครรภ์อายุ สามสิบห้า ปี นับถึงวันคลอดนะคะ หรือมีประวัติคลอดลูกเป็นดาวน์ซินโดรมอะไรเงี้ยถึงจะได้ตรวจ แต่ทุกวันนี้นะคะ ถ้าเป็นคุณผู้หญิงตั้งครรภ์ไม่สนใจอายุละนะคะ ก็จะมีการตรวจคัดกรองเรื่องของดาวน์ซินโดรมให้หรือเรียกว่าตรวจ quad test นั่นเองค่ะ ซึ่งการตรวจคัดกรองตัวนี้จะตรวจในช่วงอายุครรภ์ประมาณ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด สัปดาห์นะคะสำหรับการตรวจ คิว test หรือว่า quad test อ่า สิบสี่ถึงสิบเจ็ด สัปดาห์ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีที่สุดเราจะต้องไปฝากครรภ์ก่อนอายุครรภ์ สิบสี่ สัปดาห์ เพื่อที่คุณหมอจะได้ประเมิน อาจจะได้คัดกรองให้ว่าเราควรนัดช่วงนะคะ การมาตรวจเลือดเนี่ยควรจะเป็นช่วงนี้นะคะ การอัลตราซาวด์การตรวจเลือดเนี่ยถือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ นอกจากนั้นก็คือได้รับคำแนะนำอ่าในการปฏิบัติตัวคุณแม่ตั้งครรภ์ต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนะคะ และกินยาอย่างไร แล้วก็เรื่องของการรับวัคซีนด้วย ทุกวันนี้นะคะในสมุดสีชมพูหรือสมุดฝากครรภ์ล่าสุดของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่เล่มล่าสุดนะคะ คุณแม่ควรจะศึกษาอ่านให้เข้าใจ นอกจากเรื่องยาแล้วก็เป็นเรื่องวัคซีนนะคะ วัคซีนก็คือจะต้องมีวัคซีนป้องกันคอตีบไอกรนแล้วก็บาดทะยัก อ่า วัคซีนไข้หวัดใหญ่ก็ยังรับอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นคุณแม่เมื่อรู้ว่าตั้งครรภ์เกิดขึ้นก็ควรที่จะรีบไปเจาะเลือดเลือดรีบไปฝากครรภ์นะคะ การไปเจาะเลือดเจาะทั้งสามีและภรรยาเพื่อคัดกรองหาโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ และโรคที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ผ่านทางพันธุกรรมเช่นโรคเลือดจางทาลัสซีเมียนั่นเองค่ะ